อาเช่นของแม่ และคุณน้อยของแม่ เพื่อนๆก็ไม่รู้นะว่าเรามีแมวสองตัว เรามีลูกชายลูกสาวนะคะเพื่อนๆนี่แหละคุณน้อยของแม่ น้องมารวย กินข้าวยังลูก แม่ค่ะคุณแม่ ทำไมอ่ะ พี่ตูดกินหมดแล้วค่ะคุณแม่ เอ้า พี่ตูดกินหมดแล้วลูกเดี๋ยวแม่ให้ใหม่นะคะ นะคนสวยไหนดูซิแม่จับหน่อยนะ ไม่ค่ะคุณแม่ ทำไมลูกสกปรกค่ะ ทำไมอะคะพี่ตูดบอกแม่สกปรกมากเลยค่ะคุณแม่ โอ้ยมึงนี่ สกปรกตรงไหนวะเนี่ย ดมก่อนค่ะคุณแม่คะ โอ้แม่ค่ะสกปรกเหม็นมากเลยค่ะ เหม็นตรงไหนอะไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะลูก พี่ตูดบอกว่าแม่สกปรกค่ะไปล้างมือก่อนนะคะ ไม่ได้ค่ะมาจับน้องไม่ได้นะคะคุณแม่ เออพวกมึงเนี่ย ไม่ค่ะ คุณแม่ไปล้างมือก่อนนะคะอย่าจับน้อง